ทูร์เคียขึ้นค่าไฟก๊าซธรรมชาติร้อยละ 50 หลังยอดเงินเฟ้อพุ่ง หลังจากเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นเกือบ 80% ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หน่วยงานกำกับดูแลตลาดพลังงานของทูร์เคียกล่าวว่า ทางหน่วยงานได้ปรับขึ้นค่าไฟฟ้าภาคครัวเรือนประมาณ 20%ภาคการบริการสาธารณะราว 30%ส่วนภาคอุตสาหกรรมค่ะปรับขึ้นราว 50%ด้านโบทัสซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจผู้นำเข้าพลังงานของทูร์เคียเปิดเผยว่าได้ปรับขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติในประเทศราว 20.4% และปรับขึ้น 47.6% สำหรับอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดเล็ก รวมถึงปรับขึ้น 50.8% สำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ส่วนราคาก๊าซธรรมชาติค่ะสำหรับการผลิตไฟฟ้านั้นเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 49.5% ค่ะ โดยปัจจัยที่ทำให้ต้องปรับขึ้นค่าพลังงานในครั้งนี้ เกิดจากความขัดแย้งในยูเครนและสถานการณ์ความเคลื่อนไหวบนโลก รวมถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อีกด้วยค่ะ